องให้หยุดตั้งแต่นาทีที่ห้า
แต่กายละเอียดยังต้องไปต่อ
จะวิ่งให้สุด แม้รองเท้าจะหลุดก็ตาม
จะเตะให้แม่น แม้กล้ามเนื้อจะอ่อนแรง
เออ แปลกๆนะฮะ จะล้มอย่างมีสไตล์ แม้ไม่มีใครชน
จะไม่อ่อนข้อไม่ยอมแพ้ หรือช่วยเหลือฝ่ายตรงข้าม
แม้จะโดนอ้อนแค่ไหนก็ตาม
แหม รู้แพ้
แต่ทำไมต้องแพ้
รู้ชนะ
รู้ไปก็เท่านั้นน่ะ
รู้อภัย
แต่จะจำไว้
มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
เออ แต่จริงๆแล้วเราเป็นนักแสดงนะ
จะไม่ห่วงหล่อ เพราะห่วงแชมป์มากกว่า
จริงๆก็ห่วงกล้องอยู่หน่อยๆ
หวังว่ากีฬาในวันนี้ทุกคนจะส่งเสียงเชียร์พวกเรา
เพราะเรามียังไม่จบ
อีกนิดนึง
เพราะเรามีหยาดเหงื่อเสียงฮาและหน้าตาหล่อๆมามอบให้
ดี เอ็มดี
ดี เอ็มดี สู้ตาย
สู้ตาย หล่อไว้ก่อนเว้ย
และนี่คือคำกล่าวปฏิญาณตนของทั้งสองทีมครับ ขอเสียงให้